สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุรไอนีสาต่อเป็นกรรมการของยติที่ว่า การสังคายนาพระไตรปิฎกในต้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เกิดจากเหตุผลใดมีความจำเป็นเพียงใดและสะท้อนถึงบทบาทด้านการเมืองการปกครองควบคู่กับด้านสังคมวัฒนธรรมในฐานะกษัตริย์พระองค์ใหม่ ราชวงศ์ใหม่แห่งราชธานีใหม่อย่างไร คุณฝ่ายค้านคนที่หนึ่งมีความคิดเห็นอย่างไรคะ
ขอขอบคุณคุณกรรมการค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐนิชาอ่อนแก้ว
ดังอีก
เป็น
พี่ว่าไม่ต้องใส่หรอกก็ได้พี่ว่ามันดังได้เลย
เออพี่ว่าโอเค
ดังได้เลยต้องบอกว่าดังต้องดังได้เลยนะ
เอาดัง
เอาว่าดังๆไหมจะได้กลบเสียงจะได้กลบเสียงให้หมด
เอาดังเลย
มา หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุรไอนีสะต่อเป็นกรรมการของยติที่ว่าการสังคายนาพระไตรปิฎกในต้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเกิดจากเหตุผลใดมีความ มีความจำเป็นเพียงใดและสะท้อนถึงบทบาทด้านการเมืองการปกครองควบคู่กับด้านสังคมวัฒนธรรมในฐานะกษัตริย์พระองค์ใหม่ราชวงศ์ใหม่แห่งราชธานีใหม่อย่างไร คุณฝ่ายค้านคนที่หนึ่งมีความคิดเห็นอย่างไรคะ
ค่ะ ขอบคุณคุณกรรมการค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐนิชาอ่อนแก้ว ฝ่ายค้านคนที่หนึ่ง การสังคายนาพระไตรปิฎกต้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เกิดจากเหตุผล หนึ่ง คำตอบ สาเหตุผู้ใหญ่ถูกถอนและถูกจับสึก เพราะความประพฤติที่ย่อหย่อนในพระธรรมวินัยพระ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เช่นเรื่องสมเด็จอะ
เอาใหม่
ไม่ต้องใส่ก็ได้ ใส่เลย
ใส่เลยเอาใหม่ห้าสี่สามสองหนึ่งเอาใหม่หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุรไอนีสะต่อเป็นกรรมการของยติที่ว่า การสังคายนาพระไตรปิฎกในต้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเกิดจากเหตุผลใดมีความจำเป็นเพียงใดและสะท้อนถึงบทบาทด้านการเมืองการปกครองควบคู่กับด้านสังคมวัฒนธรรมในฐานะกษัตริย์พระองค์ใหม่ราชวงศ์ใหม่แห่งราชธานีใหม่อย่างไร คุณฝ่ายค้านคนที่หนึ่งมีความคิดเห็นอย่างไรคะ
ค่ะ ขอบคุณกรรมการค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐนิชาอ่อนแก้ว ฝ่ายค้านคนที่หนึ่ง การสังคายนาพระไตรปิฎกในต้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เกิดเกิดจากเหตุผล คำตอบหนึ่งสาเหตุพระผู้ใหญ่ถูกถอนและถูกจับสึก เพราะความประพฤติที่ย่อหย่อนในพระธรรมวินัย สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงมีพระราชประสงค์ให้ชำระพระไตรปิฎกเพื่อให้พระสงฆ์ศึกษาพระธรรมที่ถูกต้อง เวลาที่กระทำกระทำใน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช กระทำอยู่ห้าเดือนจึงสำเร็จพระสงฆ์ผู้กระทำพระเถระ สองหนึ่งแปด แล้วคุณฝ่ายเสนอล่ะคะ คิดว่าการสังคายนามีความจำเป็นเพียงใดค่ะ
สวัสดีครับผมนายธนภัทรบุญยฤทธิ์ฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งคิดว่าเพราะจุดประสงค์สำคัญที่สุดของการสังคายนาคือการรวบรวมพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า เพื่อทำรงรักษาพระธรรมวินัยเอาไว้ไม่ให้สูญหายหรือคลาดเคลื่อนวิปลาสไป เพราะพระธรรมวินัยนั้นคือหลักของศาสนาพุทธ หากปราศจากคำสอนและพระพุทธศาสนาก็จะดำรงอยู่ไม่ได้ การสังคายนาพระไตรปิฎกมีความสำคัญและคุณค่าต่อพระรัตนตรัย คุณค่าของการสังคายนา หนึ่ง กำจัดและป้องกันพวกอลัชชีไม่ให้ปลอมเข้ามาบวชและแสวงหาผลประโยชน์กลับพระพุทธศาสนาของไทย สอง สร้างความเข้าใจในพระธรรมวินัยให้ถูกต้องและ สาม พระพุทธศาสนาเจริญมั่นคงและแพร่หลาย แล้วคุณฝ่ายค้านคนที่สองล่ะคะคิดอย่างไรกับการทำนุบำรุงศาสนาและวัฒนธรรมด้านการเมืองการปกครองของสมัยนั้น
อ๋อครับ สวัสดีครับ ผมนายมูฮัมหมัด Hafit กาโฮผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สองมีความเห็นว่าสะท้อนบทบาทด้านการเมืองการปกครอง โดยควบคู่กับสังคมวัฒนธรรม โดยทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยการออกแบบกฎหมายคณะสงฆ์เพื่อให้พระสงฆ์อยู่ในพระธรรมวินัยโปรดเกล้าให้มีสังคายนาพระไตรปิฎกให้มีความถูกต้องสมบูรณ์ ปฏิสังขรณ์วัดวาอารามต่างๆ เช่น วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดโพ วัดสุทัศนเทวราราม วัดสระเกศ วัดระฆังโฆสิตาราม วัดสุวรรณดาราราม เป็นต้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระมหากษัตริย์พระองค์แรก แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงประกาศให้มีการสังคายนาตรวจชำระพระไตรปิฎกถือว่าเป็นครั้งที่เก้า รวมสังคายนา โดยจะลำดับ สาม ครั้งในอินเดีย สี่ ครั้งในศรีลังกา รวมเป็น เจ็ด ครั้ง ครั้งที่แปด ที่เชียงใหม่ และครั้งที่เก้า ที่กรุงเทพมหานคร แต่การสังคายนาครั้งที่แปด และเก้านั้นก็ยังมิได้มีการจัดพิมพ์ คงทำเพียงการจดจารึกหรือการจดข้อความในพระไตรปิฎกที่ตรวจชำระแล้วลงในใบลาน แต่ก็ต้องถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญยิ่ง เพราะต้องใช้ผู้มีความรู้ทั้งฝ่ายสงฆ์และฝ่ายคฤหัสถ์จำนวนมาก และต้องได้รับพระบรมราชูปถัมภ์จึงสำเร็จได้ด้วยดี ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบ ขอบคุณฝ่ายค้านและฝ่ายนำเสนอมอบความรู้ในวันนี้ขอบคุณค่ะ